สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ครูไก่มีคำคล้องจองเกี่ยวกับการทักทายและสวัสดีนั่นเองค่ะและจะพาเด็กๆเล่นกิจกรรม Fingerplay กิจกรรม Fingerplay คือกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆนั้นพัฒนาทักษะสมองทางด้านซีกซ้ายและซีกขวาให้เขาทำงานสมดุลกันนั่นเองนะคะทีนี้เด็กยกมือขึ้นมานะ เราจะทำท่าทางประกอบคำคล้องจองการทักทายสวัสดีนะคะ เด็กๆทำตามครูไก่แล้วก็พูดด้วยนะลูก ฉันมีบ้านหลังสวย อีกหนึ่งครั้ง ฉันมีบ้านหลังสวย มีประตูด้วย ช่างงามน่าดู ทีนี้ทำมือแบบนี้นะหันหลังเข้าหากัน มีเด็กเล็กๆนั่งอยู่ อีกหนึ่งครั้งนะคะ มีเด็กเล็กๆนั่งอยู่ บนพื้นงามหรู อีกหนึ่งครั้ง บนพื้นงามหรู ทั้งหมด10คน อีกหนึ่งครั้งนะคะ บนพื้นงามหรูทั้งหมด10คน นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา อีกหนึ่งครั้งนี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตู อีกหนึ่งครั้ง เปิดประตู ออกมาเห็นผู้คนมากมาย อีกหนึ่งครั้งนะคะ เปิดประตูออกมาเห็นผู้คนมากมาย ทีนี้เราจะเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้แตะกันนะ เดิน เดินเข้าไปข้างใน อีกหนึ่งครั้งค่ะ เดินเข้าไปข้างใน ทีนี้เราจะให้เขาเดินนะคะเราจะสลับกันแบบนี้สลับนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ เห็นเขาไต่บันได อีกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นเขาไต่บันได ทีนี้แง้มประตูเด็กๆทำตามครูไก่นะ แง้มประตูออกไป แง้มประตูออกไป แล้วกล่าวทักทายว่า สวัสดี ทีนี้เรามาลองทำพร้อมครูกุ๊กไก่กันบ้างนะ ถ้าท่องคำคล้องจองยังไม่ได้ให้ทำ Fingerplay พร้อมครูกุ๊กไก่นะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ฉันมีบ้านหลังสวย มีประตูด้วยช่างงามน่าดู มีเด็กเล็กๆนั่งอยู่บนพื้นงามหรูทั้งหมด10 คน นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูออกมาเห็นผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นเขาไต่บันได แง้มประตูออกไปแล้วกล่าวทักทายว่า สวัสดี เก่งมากค่ะเด็กๆทุกคน สำหรับเด็กๆที่อยากทำกิจกรรม Fingerplay อีกนะคะ ให้เด็กย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปแล้วฝึกทำตามได้นะคะเด็กๆคะเราสามารถฝึกย้อนคลิปแล้วก็ไปฝึกซ้ำย้ำทวนได้นะคะ ทีนี้สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเรื่องของเล่นและของใช้สำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันอันตรายที่เกิดจากการใช้ของเล่นและของใช้นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดจากการใช้ของเล่นนะคะครูกุ๊กไก่ขอยกตัวอย่างอันที่1คือบล็อกไม้นะคะบล็อกไม้ทำมาจากอะไรคะเด็กๆทำมาจากไม้นั่นเองค่ะบล็อกไม้เราใช้เล่นต่อเป็นรูปทรงต่างๆตามจินตนาการของเด็กๆแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ระวังเราเล่นผิดวิธีเอาไม้บล็อกมาโยนใส่เพื่อนอาจจะทำให้ไม้บล็อกนั้นน่ะไปโดนหัวของเพื่อนแล้วหัวเพื่อนแตกมีเลือดไหลออกมาก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเล่นให้ระมัดระวังที่สุดครูไก่เชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้นะคะตัวอย่างอันที่2นะคะก็คือของเล่นที่มีตัวน็อตนั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าเด็กๆเห็นของเล่น ทุกชิ้นเลยนะที่เขาจะมีตัวน็อตเชื่อมอยู่นะคะถ้าเกิดว่าตัวน็อตมันหลวมมันเกิดหลวมเราจับแล้วมันหลวมเราก็ต้องรีบไปบอกผู้ใหญ่เลยว่าให้ขันน็อตให้หน่อยขันให้แน่นเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดตัวน็อตนั้นหลุดออกมา ปลายของพี่น็อตเนี่ยเขาแหลมคมมากเพราะฉะนั้นมันถ้าหลุดออกมาอาจจะเอาไปทิ่มตัวของเด็กๆได้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุจากตัวน็อตได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดจากการใช้ของใช้นะคะครูกุ๊กไก่ขอยกตัวอย่างของใช้อันที่1คือ กรรไกรนั่นเองค่ะ การใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆก็ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำอยู่ข้างๆนะคะ เพราะว่ากรรไกรถ้าเราใช้ไม่ระวังมันอาจจะไปหนีบมือของเด็กๆได้นั่นเองค่ะ อันที่2นะคะครูไก่ขอยกตัวอย่างช้อนและส้อมนะคะ ซึ่งปลายของช้อนกับส้อมเนี่ยจะมีส่วนที่มีปลายแหลม เพราะฉะนั้นเราควรใช้อย่างระมัดระวังในการใช้ช้อนส้อมรับประทานอาหารนะคะ อันที่3มีดนั่นเองค่ะ มีดเป็นของใช้ที่เด็กๆไม่ควรจะนำมาใช้ เพราะว่ามีดมีปลายแหลมแล้วก็มีความคมมากด้วย ถ้าเด็กๆนำมาใช้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุบาดมือของเด็กๆได้นั่นเองค่ะ ของใช้อันที่4นะคะก็คือแก้วน้ำนั่นเองค่ะ แก้วที่เหมาะกับเด็กๆก็คือแก้วที่ทำมาจากพลาสติก เพราะว่าเวลาเด็กๆทำหลุดมือมันก็จะไม่แตกนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นแก้วที่มีความใสๆแบบนี้เด็กๆนำมาใช้แล้วไม่ระมัดระวังอาจจะทำตกแล้วอาจจะพอแก้วแตกแล้ว แก้วเขาจะมีความคมมากมันอาจจะทิ่มโดนขาโดนแขนของเด็กๆได้ เพราะฉะนั้นแก้วใสแบบนี้เราให้ผู้ใหญ่ใช้ดีกว่า แก้วที่เหมาะกับเด็กๆเลยคือแก้วพลาสอะไรคะเด็กๆ แก้วพลาสติกนั่นเองค่ะ สำหรับบทเรียนของวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน